สวัสดีค่ะ อาจารย์แมะยิปซีสื่อจิตนะคะ วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันพุธ ประจำเดือนมีนาคม 2564 นะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ฝาก FC ช่วยเข้าไปเป็นแฟนเพจให้หน่อยนะ ทั้งในIG กับ Facebook นะ ใช้ชื่อเดียวกันเลย MakGypsy นะ สำหรับคนที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็นะติดต่อมาตาม LINE ID ที่อยู่ข้างหน้าหรือเบอร์โทรด้านหน้าได้เลยนะคะ หรือใครที่สนใจเรียนดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ คอร์สหน้าเปิดเดือนเมษานะคะ ก็จะใช้ไพ่ชุดนี้ของ Rider Waite นะคะ กล่องอาจจะดูเก่าไปนิดนึง <laughs> อาจารย์ใช้บ่อย นะ ก็นะสามารถติดต่อเข้ามาได้ หรือใครที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็เข้ามาได้เลยนะ หรือใครที่ต้องการเปลี่ยนรหัส ATM ก็เข้ามาได้เลยด้วยเช่นกันนะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงให้กับผู้ที่เกิดวันพุธกันเลยดีกว่านะ ก็ เจ้าชะตานะ มีเกณฑ์ นะ มีเกณฑ์คิดที่จะเดินหน้าเรื่องงานเกี่ยวกับการหุ้นนะ การหุ้นหรือ มองการไกลนะ ถ้าถามถึงตัวเจ้าชะตาเองเนี่ย บอกเลยว่าเป็นคนที่มีสัมผัสที่6หรือ Sixth Sense นะ คุณแบบเหมือนกับเวลาที่คุณคิดหรือคุณอะไรเนี่ย คุณจะแบบ เหมือนกับอ่านเกมออก อ่านใจคนออกนะ ว่าคนคนนี้เป็นยังไง คิดยังไงกับคุณนะ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ และมีบาง คนไหนหมายถึงว่า บางคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะคะ คิดที่จะไปทำตกแต่งศัลยกรรมหน้าด้วยเช่นกันนะ เพราะว่าแบบอยากได้หน้าแบบ V shape ที่อย่างตอนนี้หลายๆคนเขากำลังนิยมกันเนาะ ก็นะ ก็ถ้าถามว่าในเรื่องหุ้นนะ สมมุติเรื่องการงานเราเน้นการงานก่อนละกันนะ ถ้าเกิดคุณทำงานร่วมกับ ผู้หญิง หรือถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงอยู่แล้วเนี่ยนะ เหมาะที่จะเป็นฝ่ายออกหน้ามากกว่าแล้วให้หุ้นส่วนของคุณ นะ ที่เป็นผู้ชายเนี่ยอยู่เบื้องหลังจะดีกว่านะ หรือว่า ถ้าคุณทำงานร่วมกับคู่อยู่แล้วเนี่ย คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบ ออกหน้างานมากกว่านะ แล้วให้ฝ่ายชายเนี่ย เป็นคนอยู่เบื้องหลังนะ มันจะทำให้การเงิน เก็บเงินได้ดีกว่านะคะ แล้วถ้าคุณเข้าหาเพื่อนหรือแบบพยายามหา connection เนี่ย แนะนำให้คุณไปหาผู้ใหญ่ที่ คุณคบมานานแล้ว รู้จักกันมานานแล้ว หรือว่าในวงเพื่อนของคุณน่ะ ที่แบบอายุมากกว่า นะ ในการที่แบบจะให้เขาช่วยต่อยอดให้นะ หรือที่จะให้เขาเข้ามาช่วย support คุณน่ะนะ คุณต้องเป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้วนะ แล้ว ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกด้วยว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่คบใคร หมายถึงในเพื่อน ในกลุ่มเพื่อน กลุ่ม connection คบใครคบนานนะ กว่าจะให้เขาแบบมารู้จักบ้านเราได้เนี่ยแบบไม่ใช่แป๊บๆ รู้จักกันแป๊บๆนะ คือต้องใช้เวลาในการคบกันนะ ถึงจะ แบบ อนุญาตให้มาบ้านเนาะ ทีนี้ตอนนี้ในสิ่งที่คุณกำลังคิดอยากจะสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยถามว่าทำได้ไหม หรือคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยทำได้ไหม ทำได้ค่ะนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การส่งออกได้ไหม ได้ อะไรที่เกี่ยวกับเด็กได้ไหม ได้ อะไรที่เกี่ยวกับ น้ำอย่างนี้ได้ไหม ได้นะ ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แล้วถ้า ในตำแหน่งเนี้ยนะคะ ในตำแหน่งพันธุเนี่ย ถ้าเกิดคุณคิดที่จะทำอะไรที่บ้าน ก็ได้เช่นกัน เช่นทำบ้านเป็นออฟฟิศเกิดขึ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนคุณอาจจะใช้แค่อยู่อาศัยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ มันด้วยวิกฤตคุณอาจจะแบบ เปลี่ยนบ้านมาเป็นออฟฟิศหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ไหม ได้นะคะ แล้วถามว่าที่บ้านคุณเนี่ยนะ เรียกว่าตอนเนี้ยสิ่งใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าดีด้วยเช่นกันนะคะ ในตำแหน่งปุตตะเนี่ยจริงๆเท่าที่จารย์มองนะ ถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับ การต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยดีนะ เพราะว่าในตำแหน่งปุตตะเนี่ยมันก็ บ่งบอกว่า เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆที่เกี่ยวกับการเดินทางหรือ คุณมีโอกาส นะ เช่นเดินทางไปกับแฟนเนี่ยมีโอกาสที่จะ ภรรยาคุณมีโอกาสที่จะท้องนะ หรือแฟนคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะท้องด้วยเช่นกันนะ แบบ อาจจะท้องแบบ ไม่ทันตั้งใจด้วย แต่ถามว่า ดีไหม อาจารย์ก็ยังมองว่าดีอยู่นะคะ หรือถ้าใครถามว่าลูกจะเรียนจบไหม ก็เรียนจบค่ะ แต่อยากให้ เขาใส่ใจนิดนึงนะ กลัวเขาจะร่าเริงเกินไปหน่อยนะ อยากให้เขาใส่ใจนิดนึง แล้วถ้าจบมาแล้วดีไหม ก็ต้องตอบว่าดีนะ ได้ที่ได้ไพ่ใบเนี้ย นะคะ แต่ในเรื่องการเดินทางอาจจะต้องย้ำนิดนึงว่าเป็นห่วงการเดินทางนะ ถ้ารถอยู่ในสภาพที่ไม่โอเคอยู่อย่าฝืนนะคะ นำรถไปเช็คไปตรวจตาให้เรียบร้อยก่อนการเดินทางนะ อย่าดันทุรังไปคิดว่า สมมติว่าไปพัทยาแค่2ชั่วโมงใกล้ๆไม่เอานะคะ ยอมเสียเวลาเอารถไปเช็คก่อนนะ เพราะมันมีเกณฑ์ว่ารถคุณน่ะ อาจจะไปเสียแบบ กระทันหันนะ หรือโดนชนท้าย เพราะนั้นการที่คุณเอารถไปตรวจเช็คก็ถือว่าเป็นการเสียเงินกับเรื่องรถเหมือนกัน ก็ให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้ก็อยากให้ทำเนาะ ก็อยากให้ทำตรงนั้นนะคะ ไปเสียเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างงี้ หมายถึงว่าการบำรุงดูแลรถดีกว่าไปซ่อมรถทิ้งรถไว้ในอู่นานๆ บางทีเราจำเป็นต้องใช้อ่ะเนาะ อันนี้คู่ของคุณเนี่ยนะ คู่ของคุณเนี่ย เป็นคนที่ มีความก้าวหน้าหรือกำลังได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่มีคู่นะ ไม่มีคู่ แต่ตอนนี้กำลังจะมองหาหุ้นส่วนอยู่เนี่ย คุณ จะต้องดูหุ้นส่วนที่เขาแบบดูแล้ว มีทั้งกำลังทรัพย์ กำลังสติปัญญานะ เพราะว่าจะเรียกว่าเขาจะเป็นคู่ที่เข้ามาอุปถัมภ์คุณได้ดีเลย เพราะว่าไพ่หลายใบที่มันชนบอกกันนะ ให้แบบหาเพื่อนเก่าแก่ที่คนที่ดูมีความมั่นคงแล้วเนี่ยจะช่วยคุณได้นะ ในตำแหน่งมรณะเมื่อกี้บอกไปแล้ว แล้วก็ระวังนิดนึงนะคะ อาจารย์กลัวว่า จะมีการสูญเสียแบบกระทันหันที่เราไม่ตั้งใจ คือ ไม่ใช่ตั้งใจขอโทษค่ะ ไม่ทันคาดคิดเกิดขึ้น ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้ อยากให้คุณไปทำบุญลงศพนะ ทำบุญลงศพ ถวายผ้าไตรได้ก็ยิ่งดีค่ะนะคะ มันจะช่วยเปิดทาง แต่ถ้างานของคุณเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการขายประกัน เกี่ยวกับ ชีวิต เช่น ขายเครื่องมือผ่าตัด หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับ ทำบุญ ขายโลงศพอะไรเงี้ย ถือว่าโอเคนะ แต่ก็ยังอยากให้ทำบุญตามที่แนะนำไปอยู่นะคะ ไม่อยากให้มองข้ามเรื่องพวกนี้นะ บางคนอาจจะแบบไม่ได้เชื่อทางนี้ แต่ว่า ทำแล้วก็ไม่ได้เสียหายนะคะ เพราะว่าเราทำแบบ เพื่อเป็นการเสริมดวงนะ แล้วช่วงนี้ถ้าถามว่าคุณเดินทางอ่ะ มีโชคมีลาภไหม มีโชคลาภนะคะ แล้วก็อยากให้คุณอ่ะไปไหว้ราหูนะ เพราะว่าหลายอันที่มันขึ้นเนี่ย มันบ่งบอกว่าถ้าไปไหว้ราหูได้จะดีมากเลยนะ คุณมีโอกาสมีโชคลาภจากการเดินทางด้วยนะ เช่นทะเบียนรถหรืออะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะ ยังเน้นอยู่ว่าอยากให้ทำบุญด้วยเนาะ ตรงนี้แบบ มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะค่ะนะ เราไม่ได้เสียเงินแบบหลายๆพันอย่างนั้นเนาะ โอเคค่ะ ก็ ฝากไว้สำหรับเดือนมีนาคมเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ขออภัยที่มาช้านะ โอเค สวัสดีค่ะ